เสี่ยวฟานกับเซี่ยเหลียงจะไม่เป็นไรใช่ไหม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วง อย่างน้อยตอนนี้พ่อก็ปลอดภัยดี
มังกรน้อย เธอรู้ได้ยังไง
ก่อนจากกัน พ่อกับผมเชื่อมโยงวิญญาณกัน แต่สถานที่ที่พ่ออยู่ตอนนี้ การไหลเวียนของเวลาแตกต่างจากเรา เพราะฉะนั้นผมทำได้แค่รับรู้สถานะของพ่อ ผมไม่สามารถคุยกับเขาได้
เสี่ยวฟานปลอดภัย เขาอยู่ที่นั่น หวังว่าเซี่ยเหลียนกับเหลียนอยู่จะปลอดภัย ก่อนอื่นก็หาทางติดต่อนายพลสู้ก่อนเถอะ แล้วรายงานสถานการณ์ที่นี่ให้เขาฟัง ไปตี้ เจ้าคนน่ารังเกียจ โจมตีเรานานๆครั้ง ถ้าไม่ใช่เพื่อพ่อ ฉันคงถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่โชคดีเหลือเกิน เป็นฉันที่วิ่งผ่านมา ถ้าเป็นคนอื่น นายคงถูกจับไปเป็นทาสแล้ว
ค่ายกลนี่สูงใหญ่ ไม่เพียงแค่เวลา แต่มิติภายในก็ต่างจากโลกภายนอก แทนที่ฉันจะตามหาเหรียญอยู่กับชูเซี่ยเหลียนทีละคน ค้นหาแกนกลางของค่ายกลและทำลายมันน่าจะดีกว่า
เรามาถึงแล้ว นี่คือบ้านฉันเอง หมู่บ้านหยานหนู
เธอกลับมาแล้ว
ฉันพาเพื่อนมาด้วย
เปิดประตู
มากับฉัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ